สำหรับหลายคนนะต้องการดูเมนูนาฬิกาปลุกของ Honor สองร้อย lite นะครับ magicOS แปด นะครับ ไปที่ตัวนาฬิกานะครับ จากนั้นเพื่อนจะเห็นนาฬิกาดาวล็อกนะครับ แตะเพื่อเป็นดิจิตอลนะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นดิจิตอลนะครับ เราสามารถที่จะเปิดปิด ในส่วนของเวลาตั้งซ้ำนะครับ วันที่เราต้องการได้นะครับ กดตกลงนะครับ แล้วก็เลือกเสียง เลือกป้ายกำกับ แล้วก็เสียงปลุกนานเท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาการเลื่อนปลุกอย่างเช่น ห้า นาที สิบ นาที จนถึง สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็เลื่อนปลุก จำนวนการปลุกกี่ครั้งนะครับ เลื่อนได้นะครับ ไม่เลื่อนเลย หนึ่ง สาม ห้า สิบ เลือกได้นะครับ แล้วก็เราสามารถลบได้นะครับหากเราไม่ต้องการ การปลุกนะครับ นะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ ก็สามารถตั้งค่าได้แยกได้นะครับ บางคนต้องการปลุกแค่วันทำงานในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็วันอาทิตย์วันเสาร์ต้องการอีกเวลาหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตัวฟังก์ชันนาฬิกาปลุก Honor สองร้อย lite ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ